ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyofellini ครับ ตอนนี้กำลังพาเพื่อนๆเข้าไปดูที่พักนะครับ ที่ River Flow House บางตะโนดนะครับ อยู่ที่อำเภอโพธาราม จังหวัด Ratchaburi นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินดูรอบๆนะครับ ที่พักนะฮะ ที่นี่บรรยากาศก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็คืออากาศตอนนี้ที่เรามาก็คือ จะเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะ อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึง คือกลางคืนก็คือไม่ต้องเปิดแอร์ครับ สำหรับที่ River Flow House บางตะโนด ก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะสระว่ายน้ำนี่ที่พักนะครับ ด้านล่างก็จะมีห้องที่เป็นเห็นเพื่อนๆเห็นห้องอันนั้นจะเป็นวิวสระน้ำนะครับมีศาลพระภูมิด้วยขอไหว้ศาลพระภูมิก่อนนะครับ
你看五百几个。
อืม ที่นี่ก็จะมีที่พักมุมนั้นก็จะเป็น อ่า เหมือนกับ อ่า ที่ทานอาหารนะครับ อาหารเช้าที่นี่ก็คือ จะมีอาหารเช้ารวมอยู่ด้วยนะครับ สำหรับแม่น้ำที่อยู่ด้านหน้านี้จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ คือค่อนข้างใหญ่มากๆ บรรยากาศที่นี่ก็คือจะเย็น ลมเย็นมากๆเลยครับเพื่อนๆ แม่น้ำก็คือน่าว่ายมากๆเลย <laughs> ไม่มีจระเข้นะฮะ โอเค ตอนเช้าเราสามารถเดินไปทานอาหารด้านนู้นได้นะครับ ตรงนู้นจะมีที่พักด้วยนะฮะ เป็นที่พัก แม่น้ำ อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งห้องนะครับ สระว่ายน้ำที่นี่จะมีของน้อง ของเด็กน้อยด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นห้องที่เราอยู่ ระวังทางเดินนะครับ แต่เราชอบที่นี่ก็คือมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มงคลเยอะมากๆ นี่ก็คืออีกหนึ่งต้นนะที่เราชอบ และที่บ้านเราก็มี เหมือนมิวเซียมเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องกันครับ Welcome คุณคุณยีรำนะครับ ก็คือเราเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในห้องกันเลยนะครับเพื่อนๆ ในห้องก็จะมีกระจกค่อนข้างเยอะนะครับ มีแอร์นะครับ เตียงก็จะเป็นเตียง king size มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืนนะครับ การตกแต่งจัดวางรูปค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆ มีที่แขวนเสื้อผ้าให้ด้วยนะครับ มีโต๊ะวางกระเป๋าไว้ด้วยนะครับ หนึ่ง หนึ่งโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับ กาต้มน้ำแล้วก็ทีวีครับ ที่นี่จะเป็นแบบ homestay นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันครับเพื่อนๆ ในห้องน้ำก็จะมีกระจกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีสัดส่วนของห้องอาบน้ำนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Yoyofellini ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกับคลิปใหม่นะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆ ติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ